สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ยาหม่องตราถ้วยทอง
รองเลขาธิการพระราชวังลงพื้นที่ศูนย์ศึกษาวิธีฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องจากพระราชดำริอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประธานรัฐสภาแถลงปิดคดียืนยันการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่มีเจตนาลบล้างการปกครองพร้อมใช้กลไกรัฐสภาตั้งคณะกรรมาธิการติดตาม ขณะที่พรรคเพื่อไทยชี้ผู้ร้องไม่มีอำนาจยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัยขณะที่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถทำได้โดยไม่ถือเป็นการล้มล้างการปกครองด้านพลตรีจำลองศรีเมืองยื่นหนังสือเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญชะลอการตัดสินในวันศุกร์นี้ออกไปก่อนเพื่อให้มีการพิจารณาคำร้องของกลุ่มพันธมิตรในคดีเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุเตรียมกำลัง สิบสาม กองร้อยรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมในวันศุกร์นี้แต่เชื่อว่าจะไม่เกิดเหตุรุนแรงขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงเรียกหน่วยข่าวหารือรับมือหวั่นมือที่สามป่วนหลังมีคำวินิจฉัย
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตอนนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากกำลังเป็นที่หวั่นใจของผู้ปกครองนะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กบอกอุ้ยตอนนี้ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรามีคนเสียชีวิตไปหลายสิบคน จะแพร่ระบาดมาถึงเมืองไทยมาถึงโรงเรียนลูกของเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับสถานการณ์ล่าสุดกันรวมถึงวิธีการป้องกันเน้นเชื่อว่าไม่ว่าโรคจะแรงขนาดไหนถ้าเรารู้จักในการดูแลป้องกันตัวเอง ก็จะสามารถลดความเสี่ยงไปได้เยอะทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะมาพูดคุยกันวันนี้มีทั้งดาราลูกตัวน้อยนะคะมาคุยกับเรานะสาวจริงๆไม่บอกไม่รู้นะคะว่ามีลูกแล้วนะคะแล้วก็ถึงคุณหมอนะคะซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านโรคการติดต่อรวมถึงวัคซีนที่จะมาช่วยคิดช่วยทำกับเรา ก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
จากกระแสข่าวที่ทำให้ประชาชนคนไทยต้องตื่นตระหนกและหวาดกลัวกับข่าวการระบาดของโรคลึกลับที่ได้ฆ่าชีวิตเด็กในกัมพูชาไปแล้วกว่า หกสิบ คนทำให้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู และกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชาต้องออกมาแถลงร่วมกันว่าโรคดังกล่าวคือเชื้อเอนโทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ที่เป็นสาเหตุของโรคมือเท้าปากนั่นเองโดยโรคนี้พบมากในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบและในปีที่ผ่านมาไทยเรามีผู้เสียชีวิตจากโรคเอนโทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด นี้เพียง หก รายเท่านั้นจนทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าโรคดังกล่าวจะแพร่ระบาดเข้ามายังไทยหรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาโรคมือเท้าปากที่เกิดในไทยนั้นส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อคอกสกีและปัจจุบันก็ยังไม่มีวัคซีนรักษาทำได้เพียงแค่ป้องกันเท่านั้นและความรุนแรงของโรคนี้จะมากน้อยเพียงใดและจะระบาดเข้ามายังไทยหรือไม่ติดตามในช่วงหน้าครับ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง 7 หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
พวกเราไม่น่ากลัวหรอกนะ
ไม่น่ารังเกียจด้วย
พวกเราก็เหมือนพวกคุณ
เมื่อผู้ชายต้องเข้ากลุ่มกับผู้หญิงต้องทำตัวอย่างไร
ติดตามวันพฤหัสนี้ค่ะ
พฤหัสนี้แจวแนะนำอีกหนึ่งอาชีพพารวยด้วยพลิกค่ะแต่จะเอามาทำอะไรติดตามได้ในแจว เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดยองค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
องค์การอนามัยโลกเตรียมเผยผลสรุปเชื้อโรค สาม ชนิดที่ก่อให้เกิดโรคปริศนาฆ่าชีวิตเด็กในกัมพูชากว่า หกสิบ คน ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขสั่งตั้งจุดคัดกรองตามแนวชายแดนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้าไทยนักร้องดังค่าย เค พี เอ็น ถูกสี่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบก่อนใช้ไม้เบสบอลรุมตีเพื่อชิงทรัพย์ได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากเป็นแผลลึกต้องเย็บถึง สามสิบสาม เข็ม กระทรวงพาณิชย์มั่นใจว่าปีนี้ไทยจะสามารถส่งออกข้าวได้ แปดถึงเก้า ล้านตัน พร้อมเดินหน้าเจรจาประเทศผู้ผลิตข้าวร่วมกับภาคเอกชนผลักดันให้เกิดการรวมตัวเป็นสมาพันธ์ข้าวอาเซียน ผลสำรวจล่าสุดพบว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดีบารักโอบามานำห่างในมิตรลอมนี่คู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันร้อยละหกหลังชาวอเมริกันเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นว่าภายใต้การนำของเขาเศรษฐกิจจะดีขึ้นพี่ชายประธานาธิบดีเกาหลีใต้ซึ่งเป็นอดีตสสถูกควบคุมตัวในสถานกักกันหลังถูกกล่าวหาว่ารับเงินสินบนจำนวนหกร้อยล้านวอนจากธนาคารสองแห่งเพื่อแลกเปลี่ยนกับการใช้อิทธิพลช่วยให้ธนาคารทั้งสองไม่ต้องถูกตรวจสอบบัญชี
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับเรื่องโรคมือเท้าปากนะคะนี่วงเล็บไม่ต้องเปื่อยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเปื่อยมันอยู่ในสัตว์ถ้าไม่เปื่อยนี่อยู่ในคนอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันทำความเข้าใจกันซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากพันตรีแพทย์หญิงดลยาจันสิงหกุลนะคะท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อและวัคซีนจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์สวัสดีนะคะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งคุณแม่ยังสวยของเราน้องนุกสุธิดาเกษมสันต์อยุธยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไม่บอกใครไม่รู้นะนะว่ามีลูกแล้ว
จริงๆแล้วขอมาเลี้ยงค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเป็นพี่น้องกันลูกพ่อเรา <laughs> อะไรหรือเปล่ากี่ขวบแล้ว
หกกับ 7 ค่ะ
กำลังซนสุดขีดสองหนุ่ม
กำลังซนค่ะ ค่ะ ผ่านวัยของโรคนี้มาเหมือนกันค่ะ
เคยเป็นไหมคะ
ก็จะมาทุกปีเลยเนาะคะ
อ๋อใช่ถ้าลูกเรายังเล็กนะจะได้ยินข่าวต่ลอด
โรคนี้ค่ะ ใช ค่ะโดยเฉพาะในโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนนานาชาติอะค่ะ
อ๋อเหรอคะทำไมถึงคิดว่า
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ตอนที่เอาลูกไปเรียนเขาก็จะสตริกมากแบบถ้าช่วงที่ข่าวมาหรือว่า
อืม
ช่วงที่ในตัวโรงเรียนเองตรวจพบอะค่ะว่า
ค่ะ
มีเด็กคนหนึ่งที่ป่วยเงี้ยเขาจะปิดห้องทั้งห้องแล้วก็ทำความสะอาดห้องนั้นเลยนะคะ
อือฮึ อืมอืม
แล้วก็ เด็กกลุ่มที่เรียนห้องนั้นก็คือต้องหยุดเรียนวันสองวันเพื่อทำความสะอาดห้อง
ค่ะ อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตรวจกันเลยค่ะ คือจะมีแบบ
วัดอุณหภูมิเออใช่ใช่
ส่องหูกันเลยค่ะก่อนเข้าโรงเรียนใครไม่ผ่านก็คือกลับบ้านเลยค่ะ
เหมือนเครื่องสแกนก่อนผ่านสนามบินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะ คือซึ่งจริงๆมันก็ดีนะคะ มันก็ดี
เนาะแต่ลูกนุกไม่เคยเป็นใช่ไหมคะ
เคยเป็นค่ะ เคยไปวัดแล้วไม่ผ่าน แล้วก็มือก็เป็นจุดๆนะคะ ก็อยู่บ้านแบบรอดูอาการ
อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่า
แต่ไม่รุนแรงอะไรใช่ไหม
เป็นน่าจะเป็นหิดมากกว่า
เหมือนกันเหรอคะอาจารย์ หิดกับมือเท้าปาก
คงคงคงไม่เหมือนมั้งคะ
ตอนแรกอาจจะดูคล้าย พออยู่ไปอ้อคงเป็นหิด ก็เลยกลับเข้าไปเรียน
เคยเคยอยู่แต่ได้ยินว่าเขาจะคล้ายสุกใสอีสุกอีใสอะค่ะแต่หิดเนี่ยยังไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อ่าอาจารย์พี่ว่ามันน่าคล้ายอีสุกอีใสนะคล้ายหิดนี่มันไม่เป็นไข้เนาะหิดไม่ไม่น่าเป็นไข้ถูกไหมคะอาจารย์ค่ะคือจริงๆแล้วเราเห็นคือมันสามารถดูทางกายภาพได้เลยใช่ไหมคะโรคนี้
สามารถสามารถวินิจฉัยตั้งแต่การตรวจร่างกายเลยจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถบอกได้ก่อนมาหาหมออีก
ค่ะ อ่าว่าเป็นหรือเปล่า
ใช่ไหมคะก็อาการก็ตามโรคค่ะมือเท้ากับปาก
อะไรมาก่อนกันระหว่างไข้หวัด
อ่า
ตุ่ม
จริงๆ คือไปสัมผัสกับคนเป็นโรคก่อนระยะฟักตัวประมาณสะสะสามวันถึงหกวัน
ค่ะ อ่า โอ้โหนานเหมือนกันเนาะ
อ่าถ้ามีประวัติไปสัมผัสมาเช่นเพื่อนที่โรงเรียนเป็นอย่างเงี้ยที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ไข้จะมาก่อนค่ะประมาณ
ค่ะ
สองสาม วัน แล้วก็ตามมาด้วยผื่นที่เราเห็น
ค่ะ อ๋อไข้ก่อน
ก็จะ
สาม วัน แล้วก็
สอง
ลักษณะลักษณะของผื่นเป็นยังไง
ผื่น
อ่าก็จะขึ้นที่ปากก่อนแนวโน้ม
คะ
ค่ะ
ก็ปากก็ตั้งแต่เป็นตุ่มน้ำใสพอง
ข้างในเหรอคะ
เหมือนร้อนในไหมคะ
เป็นที่ลิ้นอ่าบางคนก็เป็นปากเลย แล้วก็มีริมฝีปากก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่ลิ้นกับพุงแก้มเหงือก
อ๋อ
แต่ที่จะเจอเยอะๆก็คือตรงเพดานแข็งด้านบนนะคะ
เออ อ๋อ สมภาพเป็นเพดาน
ใช่
เห็นบอกว่าเวลาเด็กเป็นทีน่าสงสารมากแบบมันปวดแสบปวด้ร้อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ทานไม่ได เพราะว่ามันคือจริงๆถ้าเราจับตุ่มอย่างที่ตามมือที่เต็มตามง่ามมือนิ้วหรือนิ้วเท้าอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พวกนี้จับแล้วคือมันไม่เจ็บ แต่ว่าถ้าไปกดอาจจะเจ็บ
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ปวดแสบปวดร้อนอะไร
ตักรัก รักแร้กล้ามก้นอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้อ่า
ไปเจอได้ค่ะเจอได้ค่ะ เจอได้ค่ะ ก้นก็ได้เข่าอะไรเงี้ยตามอื่น
ค่ะ แล้วมันต้องขึ้นทุกที่ไหมคะ คือมันเป็น มันเป็นอะไรนะ มาเป็นแพ็กเกจหรือเปล่าคะว่าต้องขึ้น
อ่าไม่จำเป็น
อ๋อ
<laughs> บางคนก็เจอแต่ปากค่ะ
ไม่จำเป็น
บางคนก็เจอครบเลย
อ๋อ
ถ้าเจอครบก็ได้วินิจฉัยง่ายไงคะ
อ
อืม
แต่บางทีเราเจอแค่บางส่วนบางทีหรือว่าถึงจนเป็นโรคจนหายแล้วบางทีก็มีไม่ครบได้เหมือนกัน
ืม จริงๆ ถ้าเป็นแล้วมันหายไปได้เองไหมคะ หรือต้องหาหมอ
โดยทั่วไปโรคนี้มันไม่รุนแรงหายเองได้
อ่า
นะคะ แต่ก็มีบางคนที่กลายเป็นโรครุนแรงที่อาจจะได้ฟังข่าวที่เสียชีวิตกันแต่เป็นส่วนน้อยนะคะ
เออเออ ค่ะ แล้วถ้ามันถ้ามันจะรุนแรงมันรุนแรงขึ้นมาได้เพราะอะไรอะคะอาจารย์
คือสาเหตุมันมาจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
เป็นกลุ่มของโรคอะนะคะเอนโทรไวรัส
ค่ะ
คือไวรัสที่เจอในลำไส้ของคน
อืม ค่ะ
ทีนี้มันมันมีหลายไวรัสเหมือนกัน มีคอกซากี
อืม
มีเอนโทรไวรัสแต่ตัวที่ก่อโรคที่รุนแรงคือเอนโทรไวรัส
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
หรือเรียกย่อๆก็ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด
อ่าฮะ
พวกนี้มักจะก่อโรครุนแรง
ค่ะ
แต่ก็จะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเป็นโรครุนแรง
อืม
เช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ก้านสมองอักเสบ ปอดอักเสบ
มันจะมีสัญญาณอะไรบอกไหมคะว่าลูกเราติดเชื้ออันนี้รุนแรง
โอเค ก็จะไข้สูงมาก เด็กจะไข้สูง โดยทั่วไปอย่างที่อาการที่เมื่อกี้เล่าเบื้องต้นเนี่ย ไข้จะไม่สูงมาก ไข้ต่ำๆ วันสองวัน แล้วก็จะมีผื่นขึ้นชัดเจนอ่านะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะอันนั้นถือว่าเป็นแบบติดเชื้อ
ไม่รุนแรงธรรมดา อาการ
พลพรรคธรรมดา
ใช่ เจ็ดถึงสิบ วันหายเองได้
<chuckles>
โดยไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า ค่ะค่ะ
นะคะแต่โรคที่รุนแรงเด็กจะซึมเยอะ ทานไม่ได้
อืม
มีอาเจียน มีถ่าย กระสับกระส่าย
อ๋อ
มีอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทั้งนี้แปลว่าติดระดับหัวหน้า
หอบเหนื่อยใช่ใช่
อ๋อ อันนี้คือต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว
ค่ะ อันนี้ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลค่ะใช่
ตอนนั้นนุกติดไหม ลูกเป็น
ไม่ติดค่ะไม่ติดก็รู้สึกจะพักผ่อนสักสามวันนะคะแต่ต้องแยกนะคะแยกแยกออกจากกันเพราะโดยปกติถ้าเป็นไข้หรืออะไรเราก็จะพยายามแยกแยกเด็กอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็คือต้องต้องแยกเลยค่ะแยกออกจากกันเวลานอนก็แยกแยกกันนอนค่ะ
แล้วแยกต้องแยกไหมแยกตัวเล็กตัวโต อ๋อ เออ ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ประมาณสามสี่วันก็
เครื่องใช้ทานข้าวของอะไรพวกนี้แยกหมดไหมคะ
ก็หาย แยกค่ะ
แยกหมดเลย อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการที่
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง รู้ปุ๊บ
แยกเลย
แยกปากคือต้องแยกตั้งแต่เป็นไข้ ช่วงที่มันติดเนี่ยเป็นช่วงเป็นไข้หรือว่าช่วงเป็นตุ่มคะอาจารย์
อาทิตย์แรกอะค่ะ เดี๋ยวทั่วไปก็อย่างที่บอกระยะฟักตัวมัน สามถึงหก วันก็คืออยู่มาอยู่ในภายในอาทิตย์แรก
เออ คือทั้งช่วงปลายๆมีไข้เริ่มตุ่มอะไรก็เริ่มติดละ
ใช่แต่ ค่ะแต่เชื้อจะอยู่กับเราเป็นเดือนนะคะ
อ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้น
ื
คะ
หลังอาการจะเห็นชัดๆประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างที่บอก
ม
เจ็ดถึงสิบ วัน แต่เชื้อยังอยู่
อ๋อ
มันมันเป็นเชื้ออยู่ในทางเดินอาหาร
ค่ะค่ะ
มันตั้งแต่น้ำลายจนไปถึงอุจจาระที่ถ่ายออกไป
อ๋อ
มันจะอยู่กับเป็นเดือนๆนะคะ
แล้วผู้ใหญ่มีโอกาสติดโดยที่ไม่แสดงอาการไหมคะแล้วไปแพร่ต่อเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้เหมือนกันแต่ด้วยความที่สุขาอนามัยในผู้ใหญ่มักจะดีกว่าเด็ก ยังเด็กยังเด็กยังใช้ของร่วมกันเช่นคนนี้อมไอ้นี่ทีนึงของเล่นอันนี้มาอมต่อ
เออ ผลัดกันอม <laughs> ผลัดกันอมของเล่น <laughs> ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยลักษณะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจับแล้วก็ไม่ค่อยได้ล้างมือไปจับตามโต๊ะตามอะไรและคนอื่นมาเล่นต่อในบริเวณและการอยู่เขาจะอยู่รวมๆกัน
ค่ะค่ะ อ่าฮะ
มันติดต่อในเด็กเลยสูงกว่าอาการก็จะชัดเจนมากในเด็กซึ่งยังไม่ค่อยมีภูมิเท่าไหร่
เพราะ เพราะว่าบางทีห่วงเนี่ยสมมติเรามีลูกลูกสองคนสามคนเราดูแลลูกที่ป่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกแต่ว่าไอ้คนดูแลเนี่ยแหละเดินไปหาลูกที่ไม่ป่วยแล้วไปดูแลต่อ
อืม
มือไปใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วจะสามารถเอาเราเป็นพาหะไปติดอย่างนี้ก็เป็นไปได้
ถ้าเราไปจับอะไรที่เขาจะหยิบเข้าปากต่อคือการรับการรับเชื้อเข้าไปเนี่ยต้องเป็นการเข้าไปทางปาก
น้ำลาย
อืมเท่านั้น
ทีนี้แต่เชื้อมันจะติดไปกับมือแล้วที่ไปจับอะไรเช่นตามโต๊ะ
เอ่
ตามอะไรแล้วเด็กมาจับแล้วเข้าปาก
อ
อะไรลักษณะอย่างนั้นนะคะ
อ๋อแปลว่าจริงๆคนดูแลเด็กเองก็สำคัญ
มากค่ะ
อาจจะต้องเข้าไปแบบ ถ้าเกิดว่าเข้าไปแบบมือเปล่าก็คือออกมาก็ต้องอาบน้ำล้างตัวอย่างนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่างน้อยก็ขอให้ล้างมือค่ะล้างมือให้สะอาดให้ถูกต้อง
อ่าล้างมือ อ่าฮะค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์พูดถึงล้างมือก็ดีแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันเรื่องของการดูแลความสะอาด
ค่ะ
ค่ะ
ลูกซนเหลือเกินเนี่ย
มากค่ะ <chuckles>
<laughs> จะเราจะช่วยกันดูแลความสะอาดซึ่งต้องบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้เชื้อโรคมันเยอะมากสารพัดสายพันธุ์วัคซีนอ่าวัคซีนมีหรือเปล่าดูแลป้องกันได้หรือไม่อย่างไรพักครู่หนึ่งเนี่ยกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
มอบโอกาสที่คุณเคยได้รับ มอบอนาคตให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพียงคุณชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศให้โอกาสให้อนาคต
ถ้านี่ เป็นพฤติกรรมที่คุณทำ สนุก โดยไม่คิดป้องกัน เสพ โดยใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีเพศสัมพันธ์ โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย หยุดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ เอดส์ป้องกันได้ ตรวจเลือดฟรีปีละสองครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศหรือโทร หนึ่งหกหกสาม ตอบทุกปัญหาเรื่องเอดส์
ทำไมแต่งตัวแบบนี้
ช็อกทั้งบริษัทอยู่ๆหนุ่มแมวมองก็เกิดเปลี่ยนรสนิยมทางเพศขึ้นมา
พี่เมย์อย่าไปบอกใครนะครับ นึกว่าหนีกลับไปแล้วซะอีก
ผมจะเอาอานัทเป็นพ่อคนเดียวครับ
อีบอสเหรอ จะวางที่ถีเพื่อเด็กคนหนึ่งเลยไม่ได้หรือไง
สถานีบานฉ่ำศุกร์นี้ห้าทุ่มสิบห้าอย่าพลาด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับเรื่องราวของโรคมือเท้าปากนะคะยังอยู่กับคุณหมอดนยาแล้วก็น้องนุกอยู่นะคะยังเรียกน้องนุกอยู่เลยเนาะคุณแม่ลูกสองเลยเรียกคุณแม่นุก
ส่วนมากจะ พักหลังจะโดนเรียกแต่คุณแม่
เรียกคุณแม่นะขออนุญาตนิดนึงก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อเนี่ยนะคะช่วงนี้เรากำลังประชาสัมพันธ์อยากจะเชิญชวนน้องๆนักเรียนชั้นระดับมัธยมที่หนึ่งถึงสามนะคะไปปลูกฝายปลูกแฝกแล้วก็สร้างฝายกั้นน้ำกันที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราเราจะเดินทางกันวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้ใครอยากไปเขียนเรียงความมาในหัวข้อช่วยกันรักป่าต้นต้นน้ำเพื่อแม่ของเราเราจะคัดไป แปดสิบ คนไม่เสียค่าใช้จ่ายจะไปนอนกัน สาม วัน สอง คืนกันที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะมีรายละเอียดขึ้นหน้าจอส่งมาที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เด็กคิดสาม นะคะหรือไปที่เว็บไซต์กระปุก ดอท คอม แล้วก็ search ปลูกป่าต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะคะได้เสด็จทรงร่วมกิจกรรมปลูกแฝกแล้วก็สร้างฝายชะลอน้ำโครงการปลูกป่าต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์เฉลิมพระเกียรติในโครงการเดียวกันนี้เหมือนกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เขื่อนสิริกิติ์ซึ่งเราก็จะเดินทางไปที่เดียวกับที่พระองค์ได้เสด็จไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นการเรียกว่าปีนี้เนี่ยเราช่วยกันเต็มที่ในการปลูกป่าต้นน้ำเห็นน้ำท่วมแล้วเราจะรู้ว่าคุณค่าของป่าเนี่ยสำคัญขนาดไหนสำหรับชีวิตของคนไทยแล้วก็ของโลกของโลกใบนี้นะคะส่วนออฟโรดผู้ใหญ่ใจดีอยากไปปลูกป่ากับเราที่น่านนะคะอันนี้จะเข้าไปยากนิดนึงต้องเป็นรถ โฟร์ wheel ก็ติดต่อมาที่เดียวกันค่ะรายการช่วยคิดช่วยทำหรือว่าที่ think together underscore ch สาม at yahoo dot com จะเดินทางวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้นะคะเอากลับมาคุยกับคุณหมอดนยากันต่อทีนี้ วัคซีน
ค่ะ
มันระบาดทุกปีเนาะ
ค่ะ
มีลูกเล็กนี่แบบว่ามีปิดโรงเรียนหยุดโรงเรียนตลอดมีวัคซีนไหมคะคุณหมอ
เออจริงๆที่บอกระบาดทุกปีใช่ค่ะปีนึงเราเจอเป็นหมื่นกว่ารายต่อปีในประเทศไทยแต่ว่ามักจะไม่ค่อยรุนแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีการเสียชีวิตในบ้านเราแต่ว่าถามว่ามีวัคซีนไหมปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนา
โอ้เป็นหมื่นเลยเนาะ ค่ะค่ะ ค่ะ อื
ค่ะก็เพราะฉะนั้นสำหรับ
ม
อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เรายังไม่มีวัคซีน
นี่เราต้องฉีดอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
มีอะไรที่ต้องฉีด
<laughs> ไม่
ของของนุกน่าจะทำประกันดีกว่านะคะ
มันเยอะ <laughs> บอกว่าเป็นทีเดียว
เป็นแนวอุบัติเหตุล้วนๆ
มากใช่
อ๋อโนของนุกใช่ไหมเพราะว่าซนใช่ไหมเห็นบอกอะไรล่าสุดอะไรเคลื่อนนะคะ
เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ กระดูกคอข้อที่หนึ่งเคลื่อนค่ะใส่เฝือกคออยู่ตอนนี้
รุนแรงไหม
คือแข็งแรงมากไม่ติดเชื้ออะไรง่ายๆแต่ว่าหักนู้นหักนี้
ค่ะ อยู่ๆก็กระโดดลงมาจากชั้นสองขาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนะเป็นอะไรนะซูเปอร์แมนอะไรประมาณนั้น
ถ้าวัคซีนในแง่ป้องกันอุบัติเหตุคงยังไม่มี
ไม่มี <laughs> นะคะ
<laughs> แต่ถ้าช่วงนี้ถามถึงช่วงนี้เข้าหน้าฝนใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คะนั่นนะก็จะจริงๆไข้หวัดใหญ่เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีวัคซีนและแนะนำให้ฉีดช่วงนี้ค่ะ
อ่า ค่ะวัคซีน
ก่อนที่จะมีการระบาด
อ่าฮะ
ก็จะเป็นตัวป้องกันส่วน อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยคงต้องรออีกสักพักใหญ่ๆ
อ๋อ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ตัวเดียวพอใช่ไหมคะอยู่
เอ่ออย่างอื่นก็แล้วแต่ถ้ายังไม่มีภูมิเช่นเรื่องของอีสุกอีใส
อ๋อจำเป็นต้องฉีดไหมคะอาจารย์อีสุกอีใส
ก็จะเจอ เอ่อถ้าไม่ยังไม่เคยเป็นก็แนะนำให้ฉีด
อ๋อค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะในผู้ใหญ่อาการจะรุนแรงกว่าเด็กจะต่างกับ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด
อันนี้พูดถึงเผื่อเผื่อผู้ใหญ่ด้วยควรจะฉีดทั้งสองอย่างไข้หวัดใหญ่และอีสุกอีใส
ใช่ใช่ใช่
แต่เห็นตามข่าวที่บอกว่าเอ่อของประเทศเพื่อนบ้านเราอะค่ะที่รุนแรงมากขนาดที่ว่า
อ่าอ่า ตาย
ระบบหายใจล้มเหลวหรืออะไรใช่ไหมคะ
อ่าอ่า มันโรคเดียวกัน
อันนั้นเนี่ยมันมันโรคเดียวกันแล้วมันจะมีสิทธิ์มาเมืองไทยไหมคะ
อืม อ่าเขาก็พยายามป้องกันนะคะจริงๆมันคือโรคเดียวกันอย่างที่บอกเป็นกลุ่มอาการของโรคมือเท้าปากแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่ามันสาเหตุเกิดจากไวรัสหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอนเทโรไวรัสหรือคอกซากีเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่ถ้ามันเป็น อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยคือเอนเทโรไวรัสเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรง นะคะบางส่วนประมาณสัก
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกมันจะกลายเป็นโรคที่มีเขาเรียกภาวะแทรกซ้อนนะคะมีเรื่องของปอดอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบก้านสมองอักเสบ
ค่ะค่ะ
พวกนี้ก็ทำให้หัวใจวายอย่างเงี้ยมีเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต
อ่า ค่ะ
ล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตตามมา
แล้วอย่างนี้เป็นคุณ
แต่ว่ามัน
ถ้ารักษาไม่ทัน
แม่ เป็นคุณแม่แล้วเราจะต้องดูแลลูกยังไงคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าป้องกัน เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบแพร่ทางระบบทางเดินหายใจมันจะไม่กระจายเร็วอันนี้มัน
ค่ะใช่
ค่ะ
คือมือสัมผัสโดยตรงซึ่งโอกาสติดน่าจะน้อยกว่าถ้านอกจากส่งแม่ครัวไปติดที่เขมรแล้วเอากลับมาทำ
คอนแทคสัมผัสใช่ค่ะ
หรือพาลูกไปเที่ยว
กับข้าว แล้วก็อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะป้องกันอ่าน้องนุกถามป้องกันป้องกันยังไงได้
ค่ะ
ก็คือหนึ่งก็คือต้องไม่ไปรับเชื้อเช่นถ้าที่ไหนมีการระบาดโรงเรียนนั้นมีการระบาดก็ต้องอาจจะต้องมีการปิดโรงเรียนเพื่อจะไม่ให้เด็กไปแพร่เชื้อถ้าป่วยก็คือต้องอยู่บ้านนะคะถ้ามีลูกสองคนอย่างคุณนุกก็คือต้องแยกทิศทางที่ถูกต้องค่ะ
บ้างคะอาจารย์คะ ต้องไม่ประดับ ค่ะ ค่ะค่ะ แยกกันอ่า
แล้วก็การแพร่เชื้อในกรณีที่เป็นแล้วก็คือการล้างมือการล้างมือเป็นทั้งป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อต่อแล้วก็ไม่ไปรับเชื้อมาด้วย
ค่ะ อื
นะคะล้างมือก็อย่างน้อยก็คืออย่างที่บอกเชื้อมันอยู่ในทางเดินอาหารในลำไส้เพราะตั้งแต่อะไรที่สัมผัสที่ต้องเข้าทางปากจนไปถึงอุจจาระที่ถ่ายออกไปก็คือต้องล้างมือ
ม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ คือก่อนห้องก่อนเข้าห้องน้ำก็ต้องล้าง
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่า
อืม
ไปติดอะไรมาแล้วจะมาโดนของเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องล้างนะใช่ไหมคะออกจากห้องน้ำก็ต้องล้าง
สำคัญมากต้องล้างมือใช่
อ๋อพวกฝักฝักบัวฉีดล้างก้น
ค่ะ
อืม
อะไรลูกบิดประตูพวกนี้ก็มีเชื้อใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ท่านใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องล้าง
เพราะบางทีเราไปจับก่อนที่เราจะล้างมือถูกไหมคะ
จับแล้วก็ต้องล้าง อ่าใช่
ค่ะ
เพราะเชื้อมันก็จะติดอยู่ตรงนั้น
ใช่ อ๋อนี่ต้องคือพกไอ้พวกผ้าผ้าเปียกเบบี้ไวท์พวกเจลพวกนี้ช่วยไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ไหมคะ พอใช้แทนในกรณีที่เราไม่มีน้ำจริงๆการล้างมือที่ดีที่สุดคือการล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่
อ่า เราต้องเจ็ดขั้นตอนขนาดนั้นไหมคะ
ก็จะดีค่ะเพราะการที่ทำเป็นเจ็ดขั้นตอนก็คือ
เจ็ดขั้นตอนเจ็ดขั้นตอน ท่องเจ็ดขั้นตอน
มันมันเคยอ่าใช่ที่จะมีการโฆษณาตามกรมอนามัยที่เคยสอนนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
มันก็จะครบเพราะว่ามันจะเน้นตรงตำแหน่งที่มักจะถูกละเลย
ค่ะ
ที่ไม่ค่อยได้ได้ล้างกันที่เชื้อมันจะอยู่คือ
อ่า ข้อมือซอกเล็บ
ค่ะข้อมือซอกเล็บค่ะ
อ่า
ซอกหลังมือทั้งหลาย
นะเออไม่บางทีน้ำผ่านน้ำอย่างนี้มันไม่พอต้องล้างหมดอ่าอันนั้นก็พอช่วยได้ถ้าเป็น
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
baby wipe หรือว่าเป็นเจล
ค่ะเบื้องต้นก็ใช้ได้ก็อย่างน้อยก็ลดลดโรคดีที่สุดคือการล้างมือด้วยด้วยน้ำและสบู่
แต่ดีที่สุด มันมีอีกอันหนึ่งคือการล้างแล้วไม่เช็ดให้แห้งอันนี้อันตรายไหมคะอาจารย์
อืม ก็ไม่ถึงอันตรายแต่คงไม่สะอาดพอ
มาเออที่บางคนแบบล้างมือล้างหน้าแล้วก็
อ่า
ไปเลย
เปียกๆเดินไปอันนี้คือมันทำให้เรารับ
ค่ะ
จริงๆการการเช็ดมือเอาน้ำก็คือเชื้อที่มันยังเหลือเหลือคงเหลืออยู่อย่างเงี้ยก็จะออกไปด้วยการเช็ดก็เป็นการเช็ดออกไปให้หมดแต่ต้องเป็นผ้าที่สะอาดด้วยนะคะ
ค่ะ เออ ล้างสะอาดเช็ดผ้าสกปรกก็ไม่ได้เหมือน
อืม
หรือเป็นกระดาษกระดาษที่เราสามารถทิ้งได้เลย
กัน อ่าคือจริงๆแล้วมันเป็นรายละเอียดที่เหมือนกับต้องใช้ชีวิตแบบมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วยิ่งเราเป็นแม่แล้วมีลูกเนี่ยต้องระมัดระวังกันไม่งั้นจะติดเชื้อระบาดรุนแรงแล้วเราจะเสียใจภายหลังนะคะวันนี้ขอบคุณน้องนุ๊กขอบคุณอาจารย์หมอดล
ขอบคุณค่
สวัสดี
ยานะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะมาช่วยคิดช่วยทำกับเราขอให้ลูกแข็งแรงหายจากคอเคล็ดเร็วๆ
ค่ะ รออยู่สามวันค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้วันสุดท้ายถ้าไม่หายต้องไปนอนดึงคอ
ใส่เฟือกเอาดึงคอแล้วเหรอโถ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนเพื่อนสู่ชุมชนบ้านอุเพอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาครับ
วันนี้ก็ถือเป็นวันดีๆ ที่พวกชาวบ้านอุเพะได้รับการดูแลสุขภาพจากพี่ๆทหารตามโครงการหมอเดินเท้าค่ะ หมู่บ้านอุเพะอำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากสถานพยาบาล เมื่อมีคนเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ต้องเดินทางไกลไปรักษาถึงตัวเมืองยะลา ทั้งเดินทางลำบาก ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นการที่พวกเรามีพี่ๆ หมอทหารเดินเท้าเข้ามาช่วยดูแลเราถึงในหมู่บ้าน จึงเป็นประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้เจ็บป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ที่มีฐานะยากจนค่ะ
เราก็จัดแพทย์นะครับที่พร้อมเจ้าที่เสนารักษ์นะครับร่วมกับผู้นำชุมชนนะครับเดินทางไปที่ตามบ้านนะครับเพื่อในลักษณะเป็นแพทย์เดินเท้านะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเดิน ดูทุกเกือบทุกบ้านนะครับก็เข้าไปสำรวจว่ามีคนไหนได้รับบาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
Kami bawa besar nak gulai. Lemu bang tadi. Senang ayak.
Jo mak nenek mama mari berubat. Tak ya ubat mak. Suk jo lah. Lah.
ไม่ใช่แค่เพราะเป็นหน้าที่แต่นี้คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจและมุ่งมั่นในการทำงานด้วยหัวใจเพื่อความสุขของพี่น้องร่วมแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงครับ
พวกเราชาวบ้านอุเพะขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารด้วยค่ะเด็กหญิงฮานิซาเกติมา
เด็กชายร่วมมันติปะ
ผู้สื่อข่าวอาสา
ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำ
ทำรายงานค่ะ
รายงานครับ
วันนี้ต้องติดตามนายกรัฐมนตรีนัดประชุมคณะกรรมการกบอติดตามความคืบหน้าการประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำ สสคจัดการประชุมสัมมนาระหว่างธนาคารพัฒนาเอเชียและกองทุนการเงินระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ประชุมหารือมาตรการกระตุ้นการส่งออกในครึ่งปีหลัง